สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาชม Vellfire สี่สิบ นะครับ คันนี้เป็นรถสูตรนะครับ ว่าคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆก็นี่เลย ชุดแต่งเวอร์ชั่นใหม่จาก K-Stance เรานะครับ คันนี้ใช้งบประมาณทั้งคันนะครับ ไปประมาณ สี่แสนกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ท่านดูว่า สี่แสนกว่าบาทนี่ได้อะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตัวล้อนะครับ เป็น W-Work เอ อี สองศูนย์หนึ่ง นะครับ ทางเจ้าของเขาเลือกเป็นสีกลึงเงานะครับ แต่ทางผมเลยจัดให้เป็นตัวยางมิชลิน โฟร์ เอส นะครับ พอดีเจ้าของคันนี้เน้นสุดอย่างเดียวครับ งบประมาณไม่จำกัดนะครับ ก็จะเป็น สองสี่ห้า สี่สิบ ยี่สิบ Pilot Sport โฟร์ เอส นะครับ คันนี้ล้อก็สั่งตรงรุ่นเช่นกันนะครับ แล้วก็จับคู่กับชุดเบรก Cadillac นะครับ จานหน้า สามแปดศูนย์ จานหลัง สามเจ็ดศูนย์ นะครับ ออฟเซ็ตล้อนะครับ คันนี้จะเป็นหน้า เก้า นิ้วนะครับ หลัง เก้า นิ้วครึ่งนะครับ เดี๋ยวให้เดินวนๆดูรอบคันนะครับ ส่วนน็อตล้อนะครับ คันนี้ใช้เป็นตัว เอ็ม ซี Guard สีดำนะครับ เป็นตรงรุ่นแกน สิบสี่ มิลเช่นกันนะครับ ช่วงล่างคันนี้ก็เจ้าของใส่มาก่อนหน้านี้นะครับ เป็นตัว อาร์ เอส อาร์ นะครับ ทางเราก็จัดการเรื่องล้อเรื่องยางนะครับ แล้วก็ที่สำคัญชุดแต่งนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ออกเอาผ่า Vellfire มาแล้วนะครับ ตัว สี่สิบ ก็ตอนนี้ทางเรามีชุดแต่งพร้อมจำหน่ายนะครับ ก็มีทั้งงานสีนะครับ หรือจะเป็นงานคาร์บอนนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนี่นะครับ บางเจี๊ยบนะครับ ท่านใดที่ออกรถมาแล้วนะครับ ติดต่อทางเราได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดล้อนะครับ ยางนะครับ ช่วงล่าง ชุดเบรก ชุดแต่งนะครับ ขอบคุณครับ